อุ้ยมันสู้กันอยู่ตรงนี้เลย อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห อุ้ย โอ้ เกาะโคโมโด
ทุกคนมาดูโคโมโดค่ะนี่
นี่
ภารกิจของเราคือตามหาโคโมโด
ไหนขอดูตัวนี้หน่อย โคโดโม อันนี้เราจะไปหาโคโดโมเว้ย เราเดินนำไกด์ได้ไงวะเนี่ย Where โคโดโม Sleeping โคโมโดไทยโคโมโดไทย โอ้
ดูเล็ก
ของเราเล็กไปเลยดูดิดาว เย้โคโมโด fighting โอ้ ของเราเล็กไปเลยดาว โอ้
ว้าว
ใหญ่มากตัวนี้ ดาว
Komodo dragon only there is one spot close to the river.
นี่ครับเขากำลังบรรยายให้ ข้อมูลเกี่ยวกับ
Yes, and then we can walk directly to the river.
โคโมโดอยู่ สังเกตเขาจะมีไม้งาม
Komodo dragons.
คอยดัน
After that, we can climb up to the hills for the view.
เป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น กลัวมัน กัด
นี่เราจะมีไกด์นำทางนะครับ เขาจะมีไม้งาม น่าจะแบบเอาแบบคอยดันให้เรา เราต้องตามเขา
เราไม่เดินนำเขานะ
อันนี้เป็นหมู่บ้านของชาวอินโดนีเซียนะครับ อยู่ที่เกาะโคโมโด นี่ เดี๋ยวเขาจะพาไปดูมังกรโคโมโด ตื่นเต้น
ตื่นเต้น ถ้าเจอตัวเป็นๆนะกรี๊ดแน่เลย
ตอนนี้คือแบบ อะไรนะ อยากเห็นด้วย แล้วก็ตื่นเต้นด้วย
ตอนนี้ข้าวยังไม่ตกลงท้อง
เฮ้ย นั่นไงดาวเจอแล้ว
Yeah, they're still moving.
ตอนนี้เราอยู่กลางป่าเลยนะครับเนี่ย ออกจากหมู่บ้านมาหน่อยนึงก็เจอแล้ว อุ้ย
Yeah, so this is the female one.
โอ้
Close here.
อุ้ย
เจอของแท้แล้ว
ใหญ่มาก
เจอของแท้แล้ว
Yeah, come close here. Come close here.
โอ้เขาบอกให้เข้าไปใกล้ๆ ดูแลผมด้วยนะ อุ้ย
Yeah.
เก่งมาก
อุ้ย
อันนี้จะเป็นสัตว์กิน
You can take a lot of picture, please.
เนื้อ
มันกินกวางนะ
เหรอ
กินกวางไอตัวที่อยู่ริมหาด
เหรอ
อื้อหือ
Big size there is a males, and the small size there is female.
อ๋อ small size female.
Yeah. And then the big size, I mean, is male ones. Slender body is 3 meter point 20 centi, and the female one, slender body is 2.5 meters.
อันนี้พี่เขาบอกว่าเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะตัวเล็กกว่า
Life for 50 to 60 years old, and every morning they look to the open savanna, so they divide the sun in sun for the warm up their body and keep body temperatures.
If you enough take a picture and we can go into the other one. So the other big one is still moving.
โอ้
The big dragon still moving.
อุ้ย ดาวขยับแล้วดาวขยับแล้ว
ลุงลุงลุงยาได้ลุง
ขยับแล้วขยับแล้ว
รันเลยอะ
นี่เขาบอกโอ้ยโอ้โห
ลุงลุงลุงย่าน
Come close here, please.
ไปไปดาวเข้าไปใกล้เขา
Yeah, we take picture.
เขาช่วย
Okay, you stay there, please.
โอ้
Yes, big one.
ดาว
Male.
อุ้ย
Yes, this is the male one.
Male.
Yeah. Okay, so now we're lucky, and my friend is so their Komodo dragon still fight. Still fight.
โอ
The
้
ตีกัน โคโม โดตีกัน
facility, we go there.
โอเคโอ เค
The facility, we go there.
ไปดูโคโมโดตี
Please.
กัน
Okay, you back.
อุ้ยระวังนะตัวนี้
You walk in there, my behind. Don't run, don't run, don't run, don't run.
ช้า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  don't run
Don't run. Please.
อุ้ยอุ้ย แลบลิ้นแบบน่ากลัวมาก
Yeah, stay there, stay there. Please.
โอ้ซาร่าเราอยู่ในตอนนี้เราอยู่ในดงโคโมโดค่ะ
อุ้ย
โอ้มันแบบมันน่ากลัวมาก
เฮ้ยมันกำลังสู้กัน
ใส่ล่ะลูก
Tua.
เขามาก่อนเขาเหรอ
Wah.
ลุง
Tua usia orang ni patah mamai.
เขาอยู่ข้าง หลังอู้
Tup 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 ita sini.
อุ้ย
อุ้ยลุง
อุ้ย
Okay, move move move. Move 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 move.
อุ้ยอุ้ยมันสู้กันอยู่ตรงนี้เลยอุ้ย
อุ้ย
Move move move.
ใช่ พยาน
Because Komodo agresif. Tup ita sini ita kuning sini
อุ้ย เห็น หางไหมครับทุกคน
Hah?
Tapar kutai.
มันกำลังสู้กัน อยู่
Dau maju ni dan curah asali.
Oh, tunggu, tunggu, wait moment, wait moment. We can check it.
อุ้ยดาว
We check it.
ลุ้นมาก
เราตื่นเต้นเรากลัวมากลูก
We can move back little bit. We can move little bit.
อ๋อ
But moment, I just on the front. Yes. And
<laughs>
ข้างหน้าก็สู้กัน
then
ข้างหลังก็
we can go down from here little bit, please.
กำลังจะจู่โจม
อุ้ย
โอ้ยเราอยู่ฉันมาทำ
Yes,
อะไรที่ นี่
we can go down here. Please, please.
อุ้ยมาเจอมังกรโคโมโดสู้กันพอดีเลยอะ
Yeah.
ตัวนั้นอยู่ไหนแล้วอ่ะอุ้ยนู่นนู่นเขาเข้ารังไปแล้วเห็นไหม
มันแต่หาง
นี่นี่
Itu.
อุ้ย
Meeting อ่ะป้าตัวใหญ่แท้ลูก
Ah, itu dia.
อุ้ย
ตัวใหญ่ให้ลูก
Oh, they are hunting something.
นี่คือโคโมโด สองตัวกำลังสู้กันนะครับผมทุกคนเห็นไหมของ
Yeah, maybe they are hunting like
จริงเลย
wild pig. Yes, there is there.
โอ้
Oh,
ลุงมาสีแดงมันหนีบ่ ลูก
we lucky today.
ไม่มาหรอก
Very lucky.
เฮ้ย มันกำลังสู้กันครับ
Yeah,
Rebut vine sini,
huh?
rebut vine.
โอ้ตัวใหญ่ ให้ลูก
Very lucky, very lucky.
นี่ครับเรากำลังดูโคโมโดสู้กันนะครับ
เขาบอกว่าโชคดีมากเราเจอ
สองตัว กำลังสู้กันเลยตัวใหญ่มาก
ลุงมันแลบลิ้นน่ากลัวมากเลยลูกแต่มันกัด
ดาว
กันมันไม่ตายเหรอลุง
Oh, itu dulu di Loria itu
ไม่ตายเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดู
then ya, itu apa ya, feeding time.
ลุงมันสิมาหนีบ่ลุง
อุ้ย
Feeding time.
เขาหันหน้ามาแล้วอ่ะจะวิ่งมาปะเนี่ย
Okay, we move back little bit.
โอ้โอเค เขาถอยก่อนถอยก่อน
Yeah, because they are
Okay. Move, move.
not too far, not too far.
move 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 โอเคโอเค
Yes.
Move, I'm sorry.
Yeah.
โอเคโอเค
Okay. Only no, only here, only here.
Udah sampai MS ya.
Okay, so we can move back little bit.
ช้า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 
Yeah.
Okay, move, move.
Okay, move back little bit.
Ini dua yang besar, eh?
Dua yang besar. Okay, there is coming.
อุ้ยดาวมันร้องแล้ว
ฉันหยาดขาฉันสั่นดืดๆ
แล้วตัวนั้นก็หางวับๆอยู่ข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้เราไม่รู้จะไปทางไหนเลย
โอ้ซาร่าตอนนี้เราอยู่ที่ดงโคโมโดค่ะซาร่าตอนนี้โคโมโดกำลังสู้กัน
Take picture in this way.
อ๋อ
Okay. Oh, very fine.
มันตัวใหญ่มาก
ไปตามเขาตามเขา
Yeah.
So big male โอ้
Yes. And
ตัวนั้นอยู่ในนี่
when the dragon is coming us, and we move back to this way. But you don't run, you don't run, only you move.
อ๋อมันกำลังหยั่งเชิงกันอยู่ มันแย่งตัวเมียแน่นอนเราโอ้โหอุ้ยโอ้โอ้ย
ทำไมเขาดีใจมากเลยลูกเรากลัวมาก
อุ้ย <laughs> นี่กำลังสู้กันเลยอ่ะ
ที่เขาไม่กลัวเลยลูก
อุ้ยตื่นเต้นนะดาว
ขาเขาสั่นนะหยาน
เดี๋ยวคอยดูนะ แล้วตัวอย่างใหญ่ โชคดีมากเลยมาเจอเขาสู้กันพอดีอะนี่นะครับคนนำทางกำลังดูเชิงให้เราอยู่ ตอนนี้เต็มไปด้วยความเงียบนะครับ อุ้ยมันกัดเลยอะอุ้ยอุ้ยหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วไปแล้วอูตัวใหญ่มาก ทุกคนเห็นไหมเหงื่อแตก
Kita beruntung.
Yeah.
Very lucky.
<laughs> Very lucky.
Yeah.
พี่ก็บอกโชคดีมาก
Yes. There is another one dragons.
วู้นู่นตัวนู้นอยู่ตัวหนึ่ง
Come here, come here.
ก็ปลาดาวเหงื่อแตก นู่นตัวนู้นกำลังเดินอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆ ตรงนี้ตัวนี้ไปไหนแล้วฝั่งนี้ ดาวดูฝั่งขวาซ้ายด้วยนะ <laughs> พวกวิ่งมานี่แบบ <laughs> ว่าดาวโอเค โอเค
No.
ไม่มีนะ
When you are in there.
โอ้ดาวมามามา
Yeah, here.
Yeah โอเค โอ้ย นี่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 ตัวหนึ่ง
Stay here.
อันนี้จะไม่มีอะไรออกมาใช่ไหม
Not stay behind,
นี่รังเขา
You go, go, go this way.
โอเค โอเค นี่ครับเขาถ่ายรูปได้ทีละคนเท่านั้น ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นสิกลัวด้วย มือสั่นเลยมือสั่นมาก
ต้องเดินช้าๆนะครับ โอเค โอเค มาดาวนั่งลง นั่งช้านั่งช้านี่ครับพี่กำลังถ่ายรูปให้
Oh,
ว้าว
you check all. Okay, we go back this way.
วิดาวสวยมาก สุดยอด
We can going up to the hill.
เราได้รูปด้วย
Yeah.
ทำไมเราสั่นมากเลยอะลูก
Okay, my group, we continue.
โอเค คนนี้เหมือนอบตเลยเนาะ น่าจะเป็นแบบผู้นำอะเห็นไหมแกสั่งคนได้แบบอันนี้เลยนี่
เราโชคดีเนาะ ได้พี่เขานำถ่ายรูปสวยด้วย
<laughs> คือบอกตรงว่าตื่นเต้นมาก
กลัวด้วย ทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว
ดาวแบบอันนี้เลยอะ
สั่นอะ
อุ้ยเราจะเข้าไปในนี้เหรอ
ลุงมันมาเขาสิหูบ่ลูก
<laughs> นี่ครับต้องเดินเข้ามาในป่าอย่างนี้ มาดาว เราไม่รู้ว่าจะเจอตรงไหนเลย
กลัว
<laughs> ไปตามพี่เข้าไป
เขาบอกว่าไงเขายางกวนจังเลยนะเป็นบ้า
<laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในอีกไม่รู้จะเจออีกไหม เดี๋ยวพุ่งออกมานะ <laughs> เนี่ยแล้วทางเดินเป็นป่าอย่างเงี้ยเราไม่รู้จะพุ่งออกมาตอนไหนอะ เนี่ยเราต้องเดินเข้าไปในป่า แล้วจะเป็นภูเขานะข้างบนนี้ ข้างบนนี้จะเป็นภูเขาใกล้ๆกับหมู่บ้าน นี่ครับ การเดินตามหามังกรโคโมโดเนี่ยถ้าเราไม่เจอข้างล่างเนี่ยต้องเดินขึ้นมาบนเขาแบบนี้ต้องมองหาสอดส่องดู มีเดินเล่นอยู่แถวนี้เปล่า เห็นหินดำๆ <laughs> ตกใจหมดเลย เนี่ยเห็นหินดำๆตามไอ้เนี่ยนึกว่าโคโมโดตรงนี้เป็นทุ่งหญ้านะครับอยู่บน เนินเขาของหมู่บ้าน เนี่ยหมู่บ้านอยู่ตรงโน้นเราจะเห็นทะเล อันนี้เป็นทะเล เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนเพื่อไปหามังกรโคโมโด ไม่รู้จะเจออีกหรือเปล่ามังกรโคโมโดนะครับจะอยู่แค่บริเวณหมู่เกาะโคโมโดแล้วก็หมู่เกาะลินจาหมู่เกาะ แถวๆนี้นะครับที่อื่นจะไม่มีแล้ว มีแค่บริเวณโซนนี้เท่านั้นที่ผมไปอ่านมานะมังกรโคโมโดเนี่ยเป็น สัตว์ที่อยู่ในตระกูลแบบ เดียวกับไดโนเสาร์เลยแหละ คือ วิวัฒนาการมาเรื่อยๆเมื่อก่อนเนี่ยคือมันเป็นแผ่นดินครับ สามารถเดินไปมาหากันได้ แต่คราวนี้ก็เหมือนกับว่าพอน้ำทะเลมันขึ้นสูง มังกรโคโมโดที่อยู่เกาะนี้ ก็ไปไหนไม่ได้มันก็เลยถูก มันก็เลยอยู่ที่เกาะนี้มาตั้งแต่นู้น อันนี้ที่ผมไปอ่านข้อมูลมานะครับ ต้องขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย เฮ้ย <laughs> น้องแพ้แบะ <laughs> มาไหม <laughs> ทุ่งหญ้าที่นี่สวยเนาะ ลมเย็นสบายด้วยไม่น่ามันอยู่ได้มันมีหญ้าให้มันกินแบบเพียบเลยอะแต่ว่าน้องจะโดนโคโมโดกินป่ะ
มันบ่มาดอกมั้ง
เออ
มันก็น่าจะรู้ว่าตรงไหนที่มันปลอดภัยไม่ปลอดภัย เขาเลี้ยงปล่อยเลยเนาะ
ใช่ เป็นไงความรู้สึกได้เจอมังกรโคโมโด
ทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว
<laughs>
อุ้ยเขาซันนี่หลีแหมเขาย่านมันกระโจนเข่ามาแหม เอาอี ทะยานวะ
ย่านอยู่แล้ว
โอ้ย
จังหวะถ้ามันแลนมาหาเฮานี่บอกตรงเฮาก็ตื่นเหมือนกัน
เขาบอกว่าอย่าแลนจังหวะตกใจมันก็ต้องแลนล่ะเขาว่า
<laughs>
โดนลันเพิ่นว่า move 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 เพิ่นว่าถ้ามันแลนมากก็สิแลนคือกันละเฮา
เออสุดยอดเลยครับ เป็นประสบการณ์ที่แบบ ทึ่งมาก มันตัวใหญ่กว่าที่เราคิดมากเลยครับ ตัวใหญ่จริง ตอนแรกเราคิดว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะใหญ่กว่า ตะกรวดใหญ่กว่าตัวที่บ้านเรา ไม่เยอะ แต่มาถึงมาเห็นจริงๆเหมือนจระเข้ยักษ์ <laughs> ตัวใหญ่มาก
พี่ คะ
You can take a lot of picture, please.
<laughs> อ๋อโอเค
Yes, I mean it's after you back,
yeah
you can ask to the Euro friends.
อ๋อโอเค
Yes, please you go to Komodo National Park, but you don't forget go to the village, Komodo village.
yeah you say with yeah
Yes.
yeah
So in the Komodo village, it's very very good. Is a panorama,
yeah
Yes.
and then very good for there is Komodo dragons.
อ่า
Yes, and everything is very nice.
เนี่ยเขาบอกทุกอย่างสวยแล้วก็มีวิวพาโนรา
Yes.
Yeah.
มาที่สวยงาม
I'm agree. Yes, I like.
Yeah, you very happy.
Yeah, happy.
<laughs> What's your name?
You happy?
Yes.
Yeah, what?
Yeah, my name is Tajuddin.
ทาจุดิน
Yes.
อ่า
Oh, thank you so much.
Thank you เอาดาว
Yeah, welcome, welcome.
มันอาจ
เอาดาวเดี๋ยวเอาให้เขาได้
Okay, yeah.
<laughs> นี่นะครับดาวให้ทิปพี่เขาไปเมื่อกี้ สุดยอดมาก
ใช่
<laughs> นี่
โหทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว อันนี้
นี่น้อง
เป็นแบบเบเบไปเลยอะอนุบาลอะ
ทำไมอันนี้ดูน่ารักวะแต่ทำไมไอ้ที่เราเจอดาวกลัววะ
เออ อุ้ยสั่นขาเขาสั่นเลยแหมเขาอยากมันแบบ คือแบบเวลาที่เราเดินอ่ะเราต้องมองทุกที่ตลอดเลยเราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนมุมไหนเพราะว่าเราเดินเข้าป่าไปหาเขาเองเออเราไปหาเขาเองอะเนาะ
เออ เออ <laughs>
เขาอยู่ดี
สุดยอดมากนี่เห็นไหมน้องของฉันน่ารัก
ๆในที่สุดเราก็เจอเพื่อนของเราแล้ว
นี่ <laughs>
ถ้าเขาไปลูบหัวมันแน่
โอ้โหดาวจะได้มาเจอกันไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันกินเท่าซะเสียอย่างไหนแล้ว <laughs> เออเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
เราชอบพี่ไกด์เขาเวลาเจอไอ้มันตีกันอ่ะมันไอ้มันไฟกันเขาแบบยืนเชียงเขาเนี่ยยืนสั่นอยู่
เออเขาแบบ เชียร์
เขาย่านมันแรงมาก
<laughs>
คุ้มค่ามาก ฉันได้มาเจอเธอแล้วโคโมโด
เออ